นี่นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมจะทำให้คุณรู้สึกแบบเดียวกับที่ผมรู้สึกไง
นี่แกเป็นใครอ่ะ ไปเดี๋ยวนี้นะไป
รู้สึกยังไง ที่ถูกจับมัดไว้แบบนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ
ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับผู้ชายคนนี้ต่างหาก จะปล่อยมันไว้เฉยๆแบบนี้น่ะหรอ นึกถึงสิ่งที่มันทำไว้กับคุณสิ คุณอ้อนวอนขอร้องชีวิตมันเท่าไหร่ มันเคยเห็นใจคุณบ้างไหม แล้วอย่างเงี้ย จะไว้ชีวิตคนเลวๆอย่างมันไปทำไม
อย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยปล่อยฉันไปเถอะ
หุบปากไปเลย ตอนที่ผมขอร้องคุณให้ผมกลับไปหาลูกหาเมีย คุณเคยฟังผมไหม
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณนะ พวกฉันแค่จะจับคุณมาขังไว้แค่สักแป๊บเดียวเพื่อไม่ให้คุณไปขึ้นศาลนะ พ่อเขาไม่ได้ฆ่าคนตายนะเขาเป็นแพ้รับบาป
แล้วผมอะ ผมทำอะไรผิด ผมก็แค่ทำหน้าที่พลเมืองดี วันนั้นน่ะผมเห็นแฟนคุณที่หมู่บ้านนั้นจริงๆส่วนแฟนคุณจะผิดหรือถูก มันก็ขึ้นอยู่ที่ศาลตัดสิน แต่คุณน่ะไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับผม
ฉันขอโทษอ่ะฉันแค่ไม่ต้องการให้คุณไปศาลเพื่อไม่ให้พาเขาติดคุกอ่ะ
แล้วคุณมาทำแบบนี้กับผมให้ผมเป็นแพะรับบาปอย่างนั้นเหรอ
นี่นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมจะทำให้คุณรู้สึกแบบเดียวกับที่ผมรู้สึกไง นี่ เออ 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 รู้หรือยังว่าผมรู้สึกยังไง ยัง มันยังไม่หมดแค่นี้
ไม่นะ โอ๊ยฉันขอโทษอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วฉันไม่ไปฉันขอโทษจริงๆอย่าทำอะไรฉันเลย
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้